สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Resident Evil 2 ในเรื่องของ Claire B นะครับผมและพบผมนันลิงซัมมอนบ่อยๆครั้งนะครับ ต่อไปก็ นะครับผมจำไม่ได้แล้วว่า วันก่อนเล่นไปถึงไหนนะก็จากคลิปที่แล้วก็โอ้โห นานอะห่างมานานนะผมเพราะว่าติดธุระหลายหลากหลายหลาก <laughs> ถุยหลายอย่างนะครับผมทั้งการเรียนนะครับผมแล้วก็สัมมนางานอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับผมเอาว่าเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม กับ part ที่2นะครับ จะมีหรือเปล่าไม่มีเนาะ จะ เสียงดัง ตกกระจายนะครับผม เลยเปล่าวะ <laughs> ตั้งจะเลยหรือเปล่าวะ ยังนะยังไม่น่าจะเลยโอเค แล้วเราก็จะได้เพชรเม็ดสีแดงเม็ดที่2นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต้องวิ่งย้อนกลับไปที่ห้องที่มีเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับผมก็เอาไปใส่ในหน้าอกของรูปปั้นใช่ไหมแล้วก็จะได้ อะไรล่ะจะได้ รู้สึกของแคร์จะเปลี่ยนนะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น สัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับผมที่เอาไว้เปิดประตูลับของเนื้อเรื่องของเขานะครับผมจะไม่เหมือนกับของลีออนนะ แล้วทีนี้ก็เข้ามาใน ชั้นบนสุดของสถานีตำรวจก็จะเป็นห้องวิทยุแล้วก็จะเจอกับลีออนนะครับผมตามเนื้อเรื่องนะ ครับผม
It's good to see you're still among the living.
ลีออน โอ้โหลีออนเส้นเขียวขึ้นอีกแล้วนะครับผม
It looks like we're not gonna find your brother here after all.
คริสเดลี่นะครับผมเป็นเดลี่ของคริสนี่ที่ไปนี่อะไรเนี่ยวันที่8 August นะฮะ The Chief Today about the game เป็นบันทึกที่น่าจะเป็นที่เกี่ยวกับเนี่ยครับของบริษัทเบลล่าเห็นไหมน่าจะเป็นเกี่ยวกับไวรัสที่ ข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของภาคแรกนะ ผม
There's no reason for us to stay any longer than necessary.
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะครับผม
Let's split up, look for any survivors, and get out of here.
Right.
One last thing. Here's a radio. Take it.
ลีออนก็ให้ วิทยุสื่อสาร
That way we can keep in touch if anything happens.
กับเรามานะผมแล้วก็จะได้ติดต่อสื่อสารกัน ว่าให้ไปเจอกันที่ไหนยังไงบ้าง เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆอยู่บนโต๊ะไม่รู้เนาะเดี๋ยวนะ อ่ะกุญแจนะครับ ผมจะไม่ไปเก็บสเปรย์ตรงนั้นแล้วกันไม่อยากจะใช้ หน้าไม้ครับไม่เอาดีกว่า เปลืองช่อง โอเคแล้ว ยังไงต่อดีมีเอกสารอะไรให้เก็บไหมไม่มีเนาะ น่าจะหมดธุระกับห้องนี้แล้วละมั้ง โอเค อะ แฟกมาครับผม รูด เป็นเอกสารที่ส่งมาถึงคริสนะครับน่าจะอย่างนั้น แล้วก็เนี่ยมี เหมือนจะเป็นภารกิจเหรอ หรือยังไง จากหน้าซองจากแจ็ค แฮมิลตัน <laughs> ครับผมอ่ะลุยกันต่อ เอ้ยจะ แม่หนูคนนี้นะครับผม เชอรี่นะครับผม Help me help me help me อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หนูวิ่งไปไหนแล้วหนู โอ้โห ปาร์ตี้ปาร์ตี้ อยู่ในปาร์ตี้ก็ยังสบายเยอะโอ้โหไปซีว่าใครสบายเยอะโอ้โหคนนี้ไม่ลุกขึ้นครับผม ชาจะเป็นกับไฟเยอร์ ไม่มีอะไร เธอก็น่าจะหนีเข้าไปในรูนั่นแหละครับผมแล้วก็ทีนี้เราก็ อ้อมไปแล้วกัน ปลดล็อกประตูก่อนว่า มีอะไรบ้างอ่ะลูกกระสุน ไม่ต้องเก็บครับผมไม่ต้องใช้ เดินต่อเลย กุญแจสีชมพูไปเปิดประตูไหนล่ะ แล้วจะ อ๋อ ก็ถึงจะปิดแล้วแต่ก็ซอมบี้ก็ยังจะพังเข้ามาได้นะครับผม มันก็ได้แค่ชั่วคราวครับผม หรือว่าค้างคืนตลอดไปครับ ถุย ไม่ต้องไปสนใจครับ ดำเนินเรื่องต่อ ตรงนี้เราก็ต้องหล่นนะ รู้สึกว่าจะต้องหล่นเหมือนกัน ซ้ายขวา ซ้ายขวาเหมือนเดิมครับผม โอเค ซ้ายขวา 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 เนี่ยครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ เราต้องหาให้ได้3สีเนาะ หรือจะเป็นสีแดง น้ำเงิน แล้วก็เหลืองหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ต้องหาให้ได้ หาอีก2ชิ้นที่เหลือครับ แต่ว่าอีก2ชิ้นที่เหลือเนี่ยจำไม่ได้ว่าสีน้ำเงินนะ หรือว่าสีเหลืองอ่ะ มันจะแบ่งครึ่งอยู่นะครับผม เราจะต้องไปหาทีละครึ่งเนาะ แล้วก็เอามา ผสมกัน ขึ้นด้านบนหรือลงข้างล่างก่อนดีวะเนี่ย เราไปดูข้างบนกันก่อนนะครับผม ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรนะครับผม จะเจอดีอีกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ ห้องนาฬิกา ยังไม่มีธุระครับผม กลับก่อน นะ ลืมเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมไม่จำ แผนที่ในเมืองในห้องอะไรเงี้ย ไม่จำ นะครับผม อะ ทำไมผมไม่เคยสังเกตเลย ไม่เคยเห็นเลย เนี่ย นี่ของดีที่โลกรอนะครับผม แล้วห้องนั้นมันอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ ห้องที่เรามาน่ะ พอดีเลยมาโผล่ตรงนี้ซะงั้นนะครับผม ก็ เดี๋ยวเอาของที่ไม่ได้ใช้เก็บก่อนนะครับผม ก็อันนี้ยังก่อนเดี๋ยวให้มีครบก่อนแล้วค่อยไปใส่แล้วกันนะครับผม ก็เอาไปแต่เพชรกับกุญแจเนาะ โอ้เสียวเว้ยแม่งจะมีหรือเปล่า โอเคไม่มีครับผม โอ้โหตกใจเสียงเหยียบกระจก จบ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะครับผมก็ นี่ จากเดิมไม่ลงทุนนะผม แล้วก็จะได้ นี่ครับผมสีน้ำเงินนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับผมต้องไปหาอีกส่วนหนึ่ง เอาไปเก็บนะจ๊ะแล้วก็ ไปห้องไหนล่ะประตูกุญแจดอกสีชมพูเอ๊ะข้างหลังตรงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวนะเข้าไปเก็บของก่อนนะครับผม ยังครับยังไม่สำคัญเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าข้างล่างนี้หรือเปล่า อ้อมไปห้องข้างล่างเลยนะครับ แล้วจะ อ๋อใช่ไอ้นี่ ไอ้รหัสไอ้นี่ แหมนะครับผมไปหามาแล้วว่ามันเป็นเลขอะไรเชี่ย นะครับผม2236นะครับผม เฮียกูหาไปสิหุ้ย ลูกกระสุนสีทองคุณเป็นลูกกระสุนพิษนะครับผม เป็นลูกกระสุนที่ เหมือนจะแรงสุดของแกนเน็ตนะครับผมแต่ว่าลูกกระสุนเนี่ยจะออกแค่ ลูกเดียวนะครับผมแต่ว่าอานุภาพนี่โอ้โหสุดยอดจับปิ้งนุกเลยครับผม ก็เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ก็ทางนั้นก็เราก็ต้อง โอ้ต้องอ้อมกลับไปทางเดิมบอกว่า แน่นอนอ่ะชัวร์เลยอ่ะ นะครับผม เดี๋ยวนะมันจะต้องมีประตู ในทางนี้ ที่เป็นห้องที่เราต้องจุดไฟแช็กหรือเปล่า โอ้โหทำไมกูไม่จำวะครับ ทำไมกูเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ทำไมกูไม่จำแมปเลยวะครับ เอ๊ะไม่ใช่สิไอ้กุญแจประตูเหี้ยนี่ต้องใช้ กุญแจสีเขียวป่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว แล้วก็เป็นห้องนี้ เข้าไปแล้วนี่ใช่ไหม เราเข้าไปแล้วใช่ไหม เราเข้ามาแล้วนี่ก็ ห้องนู้น ห้องหนึ่ง โอ้โห ไม่เคยจดจำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ห้องนี้ โอเคถือว่า ไม่เสียเที่ยวเนาะ ยังไงก็มาเปิดได้โอเค กูกลัวเลยครับเห็นฉากอย่างนี้แล้วกูกลัวเลยครับผม เดี๋ยวนะเราได้ สีเหลืองมาแล้ว ก็เหลืออีกแค่สีน้ำเงินนะครับอีกแค่อันเดียวก็ โอ้โหตกใจครับลุ้นอยู่ว่าแม่งกระจกจะแตกออกมาหรือเปล่าก็ไม่แตกนะผมไม่ได้ลุ้นเสียว ทีนี้ มุ่งหน้าไป ไหน <laughs> มุ่งหน้าไปไหนนะครับผมก็ไม่รู้ ห้องไหนวะไปห้องไหนวะ นึกไม่ออกอ่ะนึกไม่ออกอ่ะมันห้องที่ ตรงกลางสถานีที่เราไปเจอลิกเกอร์ตัวแรกตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ยเราผ่านมาแล้วนี่หว่า โอ้โหไม่จำนะครับไม่จำเลยเป็นเด็กไม่ดีเลยเนี่ย เฮ้ยผมไม่ได้จะมาห้องนี้ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรเอาของมาเก็บก่อนเนาะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัย ห้อง ไปทางนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่านึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกก็วิ่งไปเรื่อยๆครับผม นะครับ ไอ้เหี้ย ตกใจครับผม อ๋อซอมบี้มันปีนมานะครับ กระสุนพิษนะครับรุนแรงรุนแรงครับผมยิงแล้วตัวเขียวครับผมนะ โอ้ยเหี้ยตกใจ ยังมีแน่นอนครับ มาเยอะครับมาเยอะ ตัวนี้เราเข้าแล้วใช่ไหม เข้าแล้วนี่ เข้าแล้วแล้วกดทำไมเนี่ยกูกดก็ไปดูอีกทำไมเนี่ยฮะ ไม่ใช่อ๋อประตูนี่ไงห้องฟิล์มอ่ะห้องฟิล์มใช่ไหมห้องที่จะทะลุออกมาอีกทางหนึ่งของ ไอ้เหี้ย ดีนะว่ามองเห็น ดีนะว่าได้วิ่ง ลวกออกไป กลัวครับกลัวครับ เสิร์ฟไปก่อน นั่นแน่ โอ้โหคุณลุงตำรวจ แล้วก็เดินยืนกันปิดทางกันโอ้โห โอ้ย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  มาจากไหนกันนะเฮียมาจากไหนกันเนี่ย มาจากไหนกันเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย มาจากไหนกันเนี่ยนี่ผมหมายถึงห้องนี้ครัช แล้วก็ใช่จริงด้วย <coughs> ฮะไม่มี ฟิล์มอีกแล้วนะครับก็เก็บไปกันไปก่อนนะครับเฮ้ยเลือดผมอ่ะอ๋อสีเขียวแม่งผมเมื่อกี้ผมเห็นมันสีเหลือง ตกใจเลย นี่นะครับผมเป็นของดี นะครับผมเป็น เขาเรียกอะไรระเบิดพลาสติกใช่ใช่ป่าวะนะครับผม ก็เดี๋ยวเอา ของไปเก็บเนาะเอาของไปเก็บก่อนเอาฟิล์มไปล้างสินะครับผม ระเบิดนี่เดี๋ยวต้องหามาอีกอย่างนึงครับผม ยังใช้ไม่ได้นะตอนนี้นะฮะ โอเค ล้างฟิล์มก่อนนะครับ ฟิล์มเดิมนี่ไม่ต้องดูทั้งนั้น ประตูเนี่ยล็อกเกอร์เนี่ยมันปิดน่ะงานลีออนเอาไปแล้วอ่ะ เอาไปสักต้นหนึ่งเนาะกันเหนียว ก็ไปกันห้องนี้ต่อนะครับผม แล้วก็ปลดล็อกจากด้าน หลังนะครับ โอ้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 อะไรอะไรอะไรพ่อคุณ โอ้เยอะเยอะเว้ยเยอะเว้ย อ่ะนี่ไงคุณ โอเคครับเราได้ส่วนผสมทำระเบิดพลาสติกแล้วนะครับ ทีนี้ โอเคทีนี้ก็ ขึ้นบันไดนะแล้วก็ตาม ขึ้นไปบนชั้น2ใช่ไหมแล้วก็ไปเอาระเบิดมาระเบิดประตูก่อนนะครับผม เนี่ยครับแล้วก็เอาระเบิดพลาสติกมาผสมกัน2อย่างนี้เนาะเอามาผสมกันโอเคแล้วก็ ยังไงดี เดี๋ยวมาเล่นต่อดีกว่าไปกินข้าวก่อนแป๊บนึงนะครับผมโอเคแล้วทุกคนจุ๊บบ๊ายบาย